พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีจี้และสร้อยคอหลากหลายแบบหลายสไตล์มาแนะนำกันค่ะ จะเป็นจี้เล็กๆแบบน่ารักน่ารักไม่ใหญ่มากนะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องประดับสักชิ้นใส่ติดตัว เราขอแนะนำเป็นจี้และสร้อยคอชุดนี้เลยค่ะ เรามาดูกันที่จี้กันก่อนนะคะ แบบแรกค่ะ จะเป็นจี้ลวดลายกุญแจหัวใจแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นดีไซน์กุญแจหัวใจ งานเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับไปด้วยพลอยสีต่างๆ เป็นงานพลอยแท้ค่ะ โดยช่างสุโขทัย เป็นพลอยจากเมืองจันท์คัดน้ำสวยใสไม่มีตำหนิกันเลยทีเดียวค่ะ เจรไนขอบสวยแบบนี้เลยนะคะ ให้ดู detail ชัดๆกันอีกรอบค่ะ จะเป็นกุญแจประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะใส่ออกไปเที่ยวหรือใส่ไปทำงาน ก็ดูดีได้ไม่เบื่อเลยค่ะ มาต่อกันที่จี้รุ่นถัดมานะคะ จี้รุ่นถัดมาค่ะ จะเป็นจี้ลายดอกไม้ค่ะ ครึ่งเดือนเป็นลายดอกไม้เล็กๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะใส่แล้วก็จะช่วยเสริมลุคให้ดูอ่อนหวานมากขึ้นค่ะ รุ่นถัดมานะคะ เป็นจี้ลายโคมค่ะ จี้ลายโคมนะคะ มีลักษณะคล้ายโคมไฟ มี detail เป็นโซ่ห้อยระย้าสามแถวแบบนี้นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าดีไซน์เก๋แปลกใหม่ ใส่ไปไหนก็ช่วยเสริมลุคให้ดูไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำใครเลยค่ะ รุ่นต่อมาค่ะ เป็นจี้หัวใจแบบเรียบนะคะ จะเป็นหัวใจแบบนี้ค่ะ มีลักษณะเรียบๆนะคะ เป็นดีไซน์ตรงกลางโปร่งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นจี้ที่สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย เพราะมีความคลาสสิก ใครๆก็ใส่ได้ ใส่แล้วดูน่ารักมากขึ้น ใส่ติดตัว ใส่ไปเที่ยว ใส่ทำงานก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่จี้รุ่นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ จี้รุ่นสุดท้ายค่ะเป็นจี้หัวใจนูน หน้าหลังจะเป็นทรงนูนสวยแบบนี้เลยนะคะ ให้ดู detail ตรงนี้ค่ะ จะเป็นนูนประมาณนี้นะคะ เสริมให้ดูมีมิติมากขึ้น ประดับไปด้วยพลอยสีต่างๆค่ะ เป็นพลอยแท้มีถึงสามสีด้วยกัน มีรุ่นหัวใจเล็ก หัวใจกลาง และหัวใจใหญ่ค่ะ ไซส์เล็กนะคะ เหมาะกับใส่วันสบายๆ เพราะจี้ขนาดเล็กเนี่ยจะช่วยทำให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ใส่ในวันที่ดูชิลๆได้เลยค่ะ ส่วนไซส์กลางนะคะ เหมาะกับใส่วันทำงาน เพราะเป็นขนาดกำลังพอดีค่ะ ใส่ทำงานก็จะช่วยเสริมลุคให้ดูมั่นคงมากขึ้นค่ะ ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ เหมาะกับใส่วันที่ต้องการแต่งตัวเป็นพิเศษค่ะ ขนาดที่ใหญ่มากขึ้นเนี่ยจะช่วยเสริมลุคให้ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ เทียบขนาดให้ดูชัดๆกันอีกรอบเลยนะคะ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ค่ะ จะต่างกันประมาณนี้นะคะ จี้แต่ละแบบค่ะ จะประดับไปด้วยพลอยสามสีนะคะ เป็นงานพลอยแท้ค่ะ มีพลอยไพลิน พลอยทับทิม และพลอยสามสีค่ะ บอกเลยว่าสวยๆน่ารักกันทุกแบบเลยนะคะ มีจี้แล้วก็ต้องมีสร้อยคอด้วยนะคะ มาดูกันที่สร้อยคอกันดีกว่าค่ะ เป็นสร้อยคองานเงินแท้ชุบทองคำขาวค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำ สามารถใส่ติดตัวได้เลยค่ะ เส้นนี้นะคะ ตัวสร้อยค่ะ มีลักษณะเป็นสายโซ่คล้องกันแต่ละห่วงแบบนี้เลยค่ะ เป็นโซ่ขนาดเล็กดูกระทัดรัดนะคะ ส่วนตะขอค่ะ มาดูกันที่ตะขอกันเลยดีกว่านะคะ ตะขอจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีลักษณะกลมๆเป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดีเทลเป็นป้ายเล็กๆตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ค่ะ มีน้ำหนักเบาสบาย สามารถใส่ได้อย่างสบายเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับสร้อยคอและจี้รุ่นต่างๆ แต่ละแบบนะคะบอกเลยว่าน่ารักดีไซน์เก๋ ใส่แล้วไม่เบื่อกันเลยทีเดียวค่ะ ซื้อสร้อยไปหนึ่งเส้นนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อจี้ไปเปลี่ยนแบบได้เลยค่ะ ช่วยเสริมลุคให้ดูแตกต่างกันในแต่ละวัน คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกซื้อแบบที่ชอบกันได้เลยค่ะ หรือจะซื้อมอบให้เป็นของขวัญให้กับคนพิเศษ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ทางร้านเรานะคะ มีใบรับประกันให้ทุกชิ้น มีสินค้าพร้อมส่ง มีบริการดูแลหลังการขาย ใครที่สนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดทางใต้คลิปได้เลยค่ะ จะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะคะ สำหรับวันนี้พูนทรัพย์ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้ เครื่องประดับไทย